วันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี คือวันงดสูบบุหรี่โลกตามที่องค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้ ในปี 2542 ได้มีการจัดงานรณรงค์งดสูบบุหรี่โลกขึ้นที่บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ถนนรัชดาภิเษกเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่มีคนดังดารามาร่วมงานมากมายเช่นสมบัติเมธานี ทัศวงมณีจันทร์ จิรวดีอิสรางกูลผ่องศรีวรนุชพร้อมด้วยคนอื่นๆอีกคับคั่งโดยเจ้าภาพได้เชิญครูพยงมุกดาศิลปินแห่งชาติมาเป็นประธานในพิธีในการเปิดงานนั้นฝ่ายจัดงานได้วางแผนไว้ว่าให้มีการจำลองบุหรี่ขนาดใหญ่ไว้หน้าเวทีเมื่อถึงเวลาเปิดงานประธานในพิธีจะใช้มีดดาบฟันลงไปที่แท่งบุหรี่จำลองนี้เมื่อแท่งบุหรี่ขาดลูกโป่งหลากสีที่บรรจุอยู่ภายในมวลบุหรี่ยักษ์จำลองก็จะลอยขึ้นท้องฟ้าอย่างสวยงามตระการตาอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาเปิดงานเรื่องไม่คาดฝันก็พลันเกิดขึ้นอย่างเหนือความคาดหมายหลังจากครูพยงมุกดาประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานแล้วขณะทำการฟาดฟันบุหรี่โดยใช้มีดดาบฟันลงไปบนแท่งบุหรี่ยักษ์เพื่อตัดมวลบุหรี่ให้ขาดออกจากกันฉับพลันนั้นเองก็ได้มีเสียงระเบิดดังตูมขึ้นที่มวลบุหรี่ยักษ์พร้อมกับเกิดไฟลุกติดพรึบขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้ผู้ร่วมงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุถูกไฟคลอกบาดเจ็บกันระนาวโดยระดับขีดอันตรายมากน้อยขึ้นอยู่กับระยะห่างใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุข่าวรายงานว่าต๊อกแต๊กทัศทรงมณีจันทร์และจิรวดีวิทย์เสียโฉมแต่เคราะห์ยังดีโดนไฟลวกเยอะหน่อยตรงบริเวณมือทั้งสองข้างเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่ไม่นานหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้คนอื่นๆก็โดนหางเลขมากน้อยกันไปแต่ไม่ถึงกับต้องนอนโรงพยาบาลแต่ผู้ที่โชคร้ายที่สุดได้รับอันตรายหนักหนาที่สุดก็คือครูพยงมุกดาศิลปินแห่งชาติที่อยู่ใกล้บุหรี่ยักษ์มากที่สุดนั่นเองท่านถูกไฟลวกที่บริเวณใบหน้ามือแขนทั้งสองข้างและลำตัวต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานกว่าคนอื่นจึงพ้นขีดอันตรายแต่ในคราวเคราะห์ก็ยังมีข่าวดีก็คือในงานใหญ่ที่วิจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตและหลังจากพ้นขีดอันตรายแล้วครูพยงมุกดาผู้เคยเฉียดความตายมาหลายครั้งรวมทั้งครั้งนี้ด้วยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเบิกบานทั้งที่ยังมีร่องรอยบาดแผลจากการถูกไฟลวกที่ใบหน้าและมือทั้งสองข้างว่าขอให้ความโชคร้ายและความเจ็บปวดของผมเป็นบทเรียนแก่สังคมไทยเหตุร้ายครั้งนี้ไม่อาจเอาชีวิตของครูพยงมุกดาไปได้เหมือนกับครั้งหนึ่งในวัยหนุ่มที่แม้ท่านไม่อยากมีชีวิตอยู่เพราะทรมานเหลือเกินกับโรคร้ายที่เป็นถึงขั้นตัดสินใจจบชีวิตหลายครั้งแต่ก็รอดมาได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 10 พฤศจิกายน 2493 เมื่อผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีคนฆ่าตัวตายด้วยการกินยานอนหลับ 160 เม็ด ผู้พยายามฆ่าตัวตายเป็นนักดนตรีชาย พบข้อความในจดหมายลาตายเขียนไว้ว่าผมถูกโรคร้ายทรมานมา 10 ปี ผมกินยาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ววัณโรคในไตทรมานผมมาก ในลงท้ายจดหมายพบเหตุผลสำคัญที่สะเทือนใจยิ่งว่าความจนนี่แหละครับที่ทำให้ผมต้องตัดสินใจ ในวิธีขี้ขลาดอย่างนี้ ซึ่งเห็นว่าง่ายและไม่ลำบากคนอื่น หลังจากแพทย์ล้างท้องช่วยชีวิตไว้ได้ ผู้คิดสั้นทำร้ายตัวเองไม่สำเร็จรำพึงว่าเวรเท่านั้นที่ยังไม่ยอมให้ผมหนีมันไปคำพูดนี้น่าจะกลั่นจากความทรมานหม่นหวังอย่างฝังแน่น อย่างไรก็ตามเมื่อไม่ตายก็เหมือนฟาดเคราะห์ชีวิตฉากต่อมาของหนุ่มผู้นี้ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับโรคร้ายที่รุมเร้าเบียดเบียนก็ค่อยๆจางคลายหายไปครูพยงมุกดาสร้างผลงานมากมายทั้งลูกกรุงและลูกทุ่ง เช่น เพลงคิดถึงพี่ไหม ทุ่งสารสะเทือน สาวสวนแตง ล่องใต้ ยอยศพระลอ น้ำตาสาวตก ลูกทุ่งเสียงทอง เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง เป็นไปไม่ได้ ช่อทิพย์รวงทอง นกขมิ้น แรมพิศวาสเป็นต้น ครูพยงมุกดาสร้างผลงานทรงคุณค่าไว้มากมาย ผู้คนต่างยกย่องชื่นชม และได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงในปี 2534 ครูพยงมุกดาได้ล่วงลับไปเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2553 รวมอายุได้ 83 ปี
หากฉันมี10 หน้า อย่างทศกัณฐ์10 หน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ10 ลิ้น10 ปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอ เป็นเสียงเดียว